สวัสดีวันที่ 2 ของทริป ก่อนที่จะไปกินข้าวแม่ก็ขอเซลฟี่สักเล็กน้อย ช่างถ่ายภาพกิตติมศักดิ์ของเราก็คือน้องโอโซนนั่นเอง ที่นี่ฉัตรนิภาบีชรีสอร์ทจังหวัดระยอง ภาพคู่ก็มา
มาแล้วเหรอ
เช้านี้นะคะสามารถเรียกใช้บริการ รถกอล์ฟมารับไปทานข้าวได้เลยนะคะ เนื่องจากเรายังไม่เช็คเอาท์ในเช้านี้ สังเกตสีหน้าของ
ใช่สิ
เด็กน้อยนะคะ ที่ตื่นเต้นกับการนั่งรถกอล์ฟของเขาเป็นครั้งแรก บริการรถกอล์ฟก็จะพาเราไปที่ศูนย์อาหารนะคะ จะไปรับประทานอาหารเช้ากันค่ะ ถึงศูนย์อาหารแล้วค่ะ มาดูกันว่าที่นี่เขามีอะไรกินบ้าง
ผัดคะน้าเนี่ยนะ
request อยากกินผัดอันนี้ค่ะ
อันนี้ด้วยไหม
ชี้ใหญ่เลยผัดผักคะน้าค่ะ แต่แม่ก็ไม่เห็นอยู่บนจานพี่องศาเลยนะสำหรับเช้านี้ น้องก็เมนูไข่นะคะ โปรดอยู่แค่เมนูไข่เลยค่ะสำหรับคุณโซน เขามีก๋วยเตี๋ยวน้ำใสให้ด้วยนะ อาหารเช้า นี่ก็เป็นหน้าตาของอาหารนะคะ ของเด็กๆ ของผู้ใหญ่
โอ้องศากินอะไรบ้าง
ประมาณนี้ค่ะ พี่องศากินก๋วยเตี๋ยว ไข่กระทะ โรตีนะส่วนแม่ก็จะเน้นไปที่ข้าวต้มกินง่ายๆนะคะ
เตี๋ยวเหรอ
เสร็จจากอาหารเช้าก็ bye bye ทะเลกันแล้วค่ะ ทริปแรกแม่พาเด็กๆมาเล่นน้ำที่ชายหาด bye bye แล้วเจอกันใหม่นะระยอง วันที่ 2 ไปต่อกันที่ศรีราชานะคะ แวะกันที่ Terminal 21 ค่ะ การตกแต่งของเขาก็เป็นสไตล์ยุโรปนะคะ มีปารีส ลอนดอนนะคะ มีหอเอน มีที่ถ่ายรูปสวยมากเลยค่ะ ถึงแล้วค่ะ บาโคนี่สำหรับวันที่ 2 กิจกรรมวันที่ 2 ของเรา เป็นที่พักที่พักแล้วเหนื่อยค่ะ เพราะว่าจะต้องพาเด็กๆไปทัวร์กิจกรรมต่างๆ
จอดตรงนี้เนี่ยเลี้ยวซ้ายออกได้เลย
ที่มีอยู่ในสถานที่แห่งนี้
พนักงานเยอะมากค่ะ
ถึงปุ๊บก็มีน้องๆนะคะ
เดินเข้าไปเดินเข้าไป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 
มาคอยรับกระเป๋ากันหลายคนเลยทีเดียวค่ะ
เอาเร็วๆสิ
แม่ก็พาเด็กๆไปทำการเช็คอินที่โรงแรมที่จองไว้ก่อนนะคะ
ไปสิลูก ใส่อย่ามัวแต่กินครับ
เราจองเป็นห้อง Superior นะคะ น่าจะเป็นราคาต่ำสุดละ
อย่ามัวแต่กินค่ะ
4,300 บาท พอเช็คอินเขาก็จะให้น่าจะเป็นwelcome gift หรือเปล่านะ ขนมเด็กๆคนละ1ซอง แล้วก็ให้เป็นเหรียญเอาไปหยอดที่ตู้ของเล่นนะคะ
อันนี้ไปแลกขนมได้คนละหนึ่งซอง แล้วก็เอาเหรียญมาลูก เหรียญมาโอโซนเห็นที่หยอดเหรียญตรงนั้นไหม นู่นน่ะ นี่เขาให้คนละหนึ่งเหรียญนะครับ
อ่ะขนมอยู่ตรงไหนอ่ะขนมที่ลง
อ่ะแบ่งก่อน
ขนมที่ลง
อ่ะทีละอย่างเนาะ
เด็กๆก็มีความตื่นเต้นแล้วก็งงเล็กน้อยนะคะ ว่าต้องทำยังไง ก็ไปแลกขนม
นะคะ สำหรับบัตรที่ได้แล้วก็เอาเหรียญที่ได้ไปหยอด ของเล่น
บิดนี่ บิดบิดบิดเลยบิดอีก
ปอกช่วย
อีก เดี๋ยวโซนเอามือออก
โอ้พี่สาบิดแล้วพี่สาบิดได้แล้ว สาได้อะไรเอามาให้แม่ดู พ่อบิดไปเรื่อยๆบิดไปเรื่อยๆเลย แมว นะเอาซนได้อะไร แกะสิลูกแกะแล้วก็เอานั้นไว้เอาปอกไว้ตรงนั้น ลูกหยิบ ลูกหยิบ
หยิบไปเลย
ว้าได้อะไร โชว์ให้แม่ดูสิอ๋อมัน กบเหลาดินสอรูปแมวเหมือนกันเป๊ะเลย เหมือนกันเป๊ะเลย อ่ะไหนโชว์สิ โชว์ให้แม่ดูสิหน้าเหมือนกันเลยเป๊ะเลยเหรอ ว้าว
เซอร์ไพรส์กว่าได้ของเล่นก็คือหยอดคนละตู้แล้วได้เหมือนกันค่ะ ต่อไปเราก็ไปที่กิจกรรมแรกของเราเลยมินิฮาร์เบอร์แลนด์ค่ะ
ขาย ticket น่ะ
แต่ละกิจกรรมนะคะสามารถไปแจ้งหมายเลขห้องพักแล้วก็เข้าใช้บริการแต่ละกิจกรรมที่มีอยู่ในบาคูนี่ได้ฟรีค่ะ
โอ้ 100 เลยเหรอ คนจะไปไหน
ไหนไปไหนแล้วเด็กๆอยู่ไหนละ เด็กๆอยู่ตรงไหน มาแล้วไปไหนละ เฮ้ยโซนไปไหนละพี่สายขี่นี่พี่สายขี่นี่ วิ่งเยอะนะครับเดี๋ยวเขาจะไม่ให้เล่นแล้วนะครับวิ่งเยอะนะครับถ้าอ้วกเขาไม่ให้เล่นในนี้นะครับ เอาโซนมานี่ก่อนเลย
ไปเลยการทรงตัว ไปทรงตัวเข้าไปห้ามตกสิตกแล้วเป็นลาวานะ ไหนอ่ะ
แต่มันไปไม่ได้
อ๋อประตูลับ
แต่มันไปไม่ได้
อ๋อเขาไม่ให้ไปใช่เขาไม่ให้ไปเขาล็อกไว้ โซน โซน ไปเลยลูกบ้านบอล โซนบ้านบอลไหมระวังชนกันนะมันออกไม่ได้เหรอ ออกมาสิ ฮะโดนขังอยู่ในแคปซูล โซนกับภาษาโดนขังอยู่ในแคปซูลเหรอ ใครเอามาขังไว้เนี่ย ฮะ แม่มดเหรอ แม่มดเหรอแม่มดเอาโอโซน สาไปขังไว้ในแคปซูลเหรอ ระวังน้องหลบซ้ายหน่อยลูก ไหน มันเป็นลมลูกพลังลมวิทยาศาสตร์ พลังลม อ่ะยิงเลย
แล้วกดตรงนี้
อ่ะทีละอัน
กดตรงนี้กดตรงนี้อ่ะเล็งก่อนเล็งก่อนแล้วกดตรงนี้น้องดูพ่อก่อนที่พ่อสอนเนี่ยกดตรงนี้ กดข้างบนนี้ เล็ง
ปู
วิทยาศาสตร์วิทยาศาสตร์เอาลูกบอลลอยลูกบอลนี่จากลูกนี้ลอยแล้ว
มา ว้า อะไรเซิน ไปเล่นบ้านก่อน
ตรงจุดนี้เป็นห้องที่รวมของเล่นไว้นะครับหนึ่งห้อง ซึ่งเป็นห้องที่พี่องศากับน้องโอโซนไม่มาเล่นเลยค่ะในครั้งนี้ ไม่รู้ว่าไม่เห็นหรือว่ายังไงเหมือนกัน
อ่ะเข้าไป ตั้งป้อมแล้วสู้กันเลย เอาจะสู้หรือยังเนี่ย ขว้างบอลเอาลูกบอลขว้าง เอาเขามันขว้างอย่างนั้นนะ ถ้าพี่องศาขว้างระเบิดมาโซนก็หลบโซนหลบหลบไม่ทัน โซนหลบหลังป้อมหลบ นั่นแหละ หลบไม่ทันไม่งั้นโดนเบ้าตา เมื่อกี้แม่ไม่เห็นองศาจะเอาบอลแม่ก็ขว้างบอลให้ปรากฏว่าโดนอะไรไม่รู้แบะให้ เอาหลบด้วยนะ
ทางของตัวเองนะ
อย่าขว้างอย่างเดียวนะหลบด้วยนะ เพลิงครับช่วยด้วย ไฟห้องครัวเตาแก๊สระเบิดดับเพลิงได้ไหม นักดับเพลิงครับช่วยด้วย สำรวจหน่อยเร็วเตาแก๊สระเบิดนักดับเพลิงช่วยดับเพลิงด้วย ดับได้ไหมครับ ยังไม่มี
ไฟแบตหมด
ไฟแบตหมดยังไม่มีอะไรเลย เอาอะไรดับดี เราต้องใช้อะไรดับเราต้องใช้อะไรดับไฟ ฮะ นักดับเพลิงครับ นักดับเพลิงครับเราต้องใช้อะไรดับไฟครับ
ว่าผมรู้แล้ว
ไป
อันนี้ของนักดับเพลิง
ของนักดับเพลิงเอาเลยนักดับเพลิงจะใช้อะไรดับไฟ ไปหาอุปกรณ์ดับไฟกันไหม ฮะ
อันนี้ของนักดับเพลิง
ไม่ใช่อันนี้ห้องครัว
ของนักดับเพลิง
ของนักดับเพลิงที่ไหนล่ะเอาไปดูที่อุปกรณ์ดับไฟตัวอันนี้ใช่ไหม อ่ะนักดับเพลิงใช้อันนี้ดับไฟ
คอน
ใช้ดับไฟได้ไหม ไม่ได้อันนี้นะอ่ะ อันนี้ดับไฟได้ไหม
อ่ะ
เอาไปดับไฟกัน ใช้ได้ ไหม ฮะ <laughs> ใช้ได้เหรอ ใช้ได้ไหมใช้ดับเพลิงได้ไหมครับ ต้องใช้อะไรครับ
ของดับเพลิงมันหายครับ
อ๋อถังดับเพลิงมันหายเหรอ
ผมไปดับเพลิงแล้ว ผมก็ลืมอยู่ตรงนั้น
อ๋อผมไปดับเพลิงแล้วผมก็ลืมก็เลยไม่มีใช้เลยเหรอ นักดับเพลิงแวะเล่นก่อนใช่ไหมเนี่ย
แล้วก็ไปต่อกิจกรรมที่ 2 กันที่เลเซอร์วานะคะ การยิงปืนเลเซอร์ กิจกรรมนี้ครั้งแรกของเราก็จะมึนๆงงๆกัน ว่ายิงโดนกันหรือยัง ก็คือถ้ายิงโดนกันมันก็จะสั่นนะคะ ปืนก็จะสั่นแล้วก็แต้มมันก็จะขึ้นที่จอบนปืนนะคะ ที่สำคัญก็คือต้องจับปืนให้อยู่ในท่าที่ถูกด้วยนะคะ มันถึงจะสามารถใช้ได้
จับยังไง มันจะแกว่งนะลูกเห็นไหม
เออ โดนจับ เออยิงปืนของฝ่ายตรงข้ามอ่ะ
ไหน
แล้วฝ่ายหนึ่งสีหนึ่งเหรอ จะรู้ได้ไงว่าใครเป็นฝ่ายตรงข้าม อ่ะไป หนูหายไปแล้ว
มีหน้าตามากเลยอ่ะเมื่อกี้
เนี่ยบอ เจ๊ เจ๊โอ้ไปเขาวงกตเลยอ่ะยิงพี่สานะแม่จะตามพี่สาไป
ตายสองรอบแล้ว
<laughs> ไหนเป็นไงอะตายสองรอบ ไหนอ๋อตายสองรอบนู่นนู่นนู่น <laughs> อ๋อ ฝ่าย
แม่มัวแต่มองกล้องจะบอกว่าจบเกม game over แล้วก็หลงเลยค่ะ ออกหาทางออกเกือบไม่เจอ เนื่องจากเราทำการเปลี่ยนห้องที่จองมานะคะ ก็เลย รอเวลาประมาณ 1 ชั่วโมงในการเตรียมห้องใหม่ ก็เลยสามารถไปทำกิจกรรม 2 กิจกรรมนะคะ ก็คือมินิฮาร์เบอร์แลนด์แล้วก็เลเซอร์วาที่ผ่านมา 2 กิจกรรมเสร็จเราก็เข้าห้องพักเพื่อเอาของเข้ามาไว้ แล้วก็สำรวจห้องพักกันค่ะ ในห้องพักก็จะมีอยู่ 2 โซนด้วยกันก็คือโซนห้อง รับแขกดูทีวี แล้วก็โซนห้องนอนนะคะ ที่มีห้องน้ำอยู่ในตัว ตรงนี้ก็จะเป็น
ไม่น่าเลยเมื่อกี้แม่เห็นเขาซื้อต้นหอมมา
มินิ ห้องครัวนะคะ มีตู้เย็นมีสามารถทำอาหาร
นี่ไง
แบบซื้อวัตถุดิบเข้ามาทำได้เลยนะคะ
ทำอะไรนะเปิดไว้เลย เราจะทำอะไรกันนะ
ปิดทำไมอ่ะ
อ่ะเราจะทำอะไรกันนะลูก
เราจะไปว่ายน้ำกันครับ
อ่ะเปลี่ยนชุดเลยครับ
เดี๋ยวหาให้ดูเลย ไม่อาย
ไม่ได้ต้องอายบ้าง เบาๆอ่ะไปดูก่อน พ่อพาไป
หลับตามาหลับตาลงไป
หลับตา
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 หลับตามานี่ทางนี้
หลับตา
อ๋อทางนี้หลับตาเร็ว เร็ว รถไฟไป รถไฟหรือยัง ไปแล้ว
ตอนนี้เป็นช่วง5 โมงเย็นนะคะ แล้วก็ยังเหลือกิจกรรมอีกหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นสนามเด็กเล่นกลางแจ้ง แล้วก็สวนน้ำที่เรายังไม่ได้ไป มื้ออาหารรองท้องของเราก็จะเป็นอาหารจานด่วนนั่นคือมาม่าค่ะ ต่อท้ายด้วย Aoisri นะคะ แล้วแม่กับน้องโอโซนก็ไปเล่นสนามเด็กเล่นกลางแจ้งขนาดใหญ่ ส่วนพี่องศาไปสวนน้ำเลยค่ะ ไม่ยอมไปสนามเด็กเล่นกับน้องค่ะ ก็เลยแยกทางกันตรงนี้
ซ้อนอยู่ไหน โอ้โห สูงมาก ระวังนะ เดินดีๆ ไหวไหมอ่ะ จับให้แน่น จับตะข่ายก็ได้ลูก หมายถึงตะข่ายข้างๆอ่ะ เดินขึ้นไป อ่ะ แล้วแม่จะมารอลูกอยู่ข้างล่าง ลูกไหวไหมเนี่ย สไลเดอร์สูงมากเลย เดี๋ยวรอแม่ อ่ะไหนดูสิ ว้าว ตกใจหมดเลยมาไวมาก มาเร็วมากเลย สนุกไหมครับ ว้าว แล้วเนี่ย อ้าวไวมากเลย จับพวงมาลัยดีๆ อ๋อ มันกระชากแรงอย่างนี้นี่เอง โอ้โห รถที่นี่ไวจังเลยเนาะ
สนามเด็กเล่นแห่งนี้เหมาะสำหรับเด็กในหลาย ๆ ช่วงวัยเลยนะคะ เพราะว่ามีสไลเดอร์หลายระดับมาก ตั้งแต่ระดับที่เตี้ย ๆ ถึงสูง อย่างที่น้องโซนลงมาเมื่อกี้เลยค่ะ มีทรายด้วยนะคะ
ไปเลย ไปสำรวจตรงนี้บ้าง ขึ้นไประวังลื่นนะ ขึ้นไปอีก เจออะไรบ้าง นี่อุโมงค์ตะข่ายเป็นอย่างนี้ลูก สะพาน แล้วก็อุ มงตะข่าย แม่เห็นนะโซนอยู่เลยเนี่ย
จะลงไปยังไงอ่ะ
ระวังตกลงไปในรูนะเนี่ย ก็จะมีซอมบี้จับขาอย่างนี้ด้วย
แม่
ฮะ
แม่นั้นมันไปทางเดิน
ไปได้หมดเลยลูกไปได้หมดเลย
เดิม
ใช่มันไปได้หมดเลย
เสร็จจากนั้นแม่กับโอโซนก็ตามมาหาพ่อกับพี่องศาที่สวนน้ำค่ะ อันนี้จะเป็นชั้นแรกนะคะ แล้วก็ลงไปอีกชั้นหนึ่ง
ว้าวโซน เล่นอันนี้สิ อ่ะ ครับ โซนมา เป็นไง อะไรตื่นเต้น สามมานี่ด้วย แล้วเราจะเทแล้วจะเทแล้ว โซนไปเลย วิ่งเลยโซนวิ่ง วิ่งวิ่งวิ่ง ป้าเอาอุ้มมันวิ่งรอบหนึ่งก่อน อะไรเนี่ยโซนอะไรเนี่ยแว่นตาก็ใส่แล้วหลับตาทำไม ไม่วิ่งครับลูก พ่อแว่นน้องมันหลวม
หลังทำกิจกรรมหิวจัดค่ะมาที่ห้างเซ็นทรัลศรีราชา
แม่ซื้อปลาทอดมานะอีกอันหนึ่งอ่ะ
แต่กินอะไรได้ไม่มากเพราะห้างใกล้ปิดค่ะ
โอ้ โห แม่มาช้าเหรอ
มีน้ำแม่
เช้าวันต่อมาเราจะพามารีวิวอาหารเช้าของที่นี่กันนะคะ ซึ่งแม่ยอมรับว่าอาหารแต่ละอย่างเนี่ยทานได้ทุกเพศทุกวัย แล้วก็ประทับใจครอบครัวเรามากค่ะ ถึงแม้จะเป็นอาหารนานาชาติ แต่ก็ถูกปากลูกครึ่งปัวนาน้อยอย่างเราใช่ไหมลูก
อาหาร ว้าวน่ากิน สลัดกินไหม ค่ะ ไม่อยากกินข้าวโพด อันนี้คือ
ผลไม้และผักหวานเห็นไหม
ฟรุต
เห็นป่ะ
ขอเลือกก่อน
อันนั้นอะไรอ่ะ ว้าวอะไรอ่ะ
นะ
นี่เป็นของหวาน ใช่ โซนนี้ให้เด็กตักเองได้
โซนนี้มีอะไรอีก
อ่านดู ใช่ไหม เปิดดูสิ
นี่เปิดดูซิมีอะไร
ข้าวผัด
อ๋อนี่เป็นข้าวผัด
ข้าวผัดเด็ก ไอศกรีม ว้าว เป็นบะหมี่
องศาดูซิมีอะไรบ้าง นี่อะไรเนี่ย
อันนี้ผัดเต้าหู้ อันนั้นคือพิซซ่าญี่ปุ่น เป็นยังไง อ๋อ พิซซ่าญี่ปุ่น ผัดผักเต้าหู้ อันนี้คืออาหารญี่ปุ่นหรือเปล่า ไทยหรือนี่
ไทย
กินอันเนี้ย กินอันเนี้ยกับอันเนี้ย
นี่ผัดไทย
นี่กะหรี่
ปลาหมึกหมึกผัดผงกะหรี่
จะกินอันนี้กับอันนี้
และสุดท้ายนี่คือกะเพราแน่เลย ว้าว
ขอจานให้หน่อย
ต่อ อันนี้เมนูข้าวต้ม โอ้ย เลือกยาก นี่ตรงนี้ลูก นี่คือซุป อ๋อ ซุป มิโซะ อ๋อ ขนมปัง ค่ะ แล้วก็มีซีเรียล ค่ะ ซีเรียล หมดเลยเหรอ อูด้งหมดแล้ว
ใช่มากินเอง
มีการตักหาตะเกียบ นี่ของแม่ อันนี้ กินอะไร ซีเรียล
อืม
อะไร
เบล เบล
เดี๋ยวอยู่บ้าน
ใช่ค่ะทุกคนวันนี้ก็จะเดินทางกลับบ้านหมดเวลาแห่งความสนุกแล้วนะคะ
บ๊ายบายบ๊ายบายกัน บ๊ายบายกันบ๊ายบายอ่ะบ๊ายบายฮาร์เบอร์แลนด์ ไป
พ่อแม่ที่พาลูกเที่ยวไม่ใช่พ่อแม่ที่มีเงินเยอะนะคะ
ไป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 
แต่เป็นพ่อแม่ที่ไม่รู้จักหลาบจำความเหน็ดเหนื่อยที่เกิดขึ้นนั่นเองพาม ระหว่างรอคุณแม่เช็คเอาท์เด็กๆก็มาเล่นที่ game room รอคุณแม่นะคะ ก่อนกลับบ้านขอสักนิดนึง เมื่อวานได้เล่นนิดเดียวเองนะคะ ก็ปล่อยให้จอยกันสักพักก่อนที่จะหันหัวรถกลับน่านแล้วค่ะวันนี้ คลิปที่ 2 เริ่มขี้เกียจพากย์บ้างไม่พากย์บ้างเพราะยาวเกือบ 30 นาทีนะคะ แต่ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมมาจนถึงตอนท้ายคลิป เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับทริปใหญ่ๆแบบนี้คงต้องลุ้นกันปีหน้าค่ะ ปิดคลิปด้วยอาหารเย็นร้านปลาใหญ่จังหวัดสิงห์บุรี ติดตามรับชมในคลิปต่อไป บ๊ายบาย